เจ้าของร้านบ่
แม่นครับ
ลูกเจ้าของร้านบ่
แม่นครับผม
ลูกค้าหลายบ่ปกติ
มันก็หลายอยู่
บ่
แม่น
แซ่บบ่คิดว่า
แซ่บอยู่ครับ ความสะอาดให้หกความสกปรกให้สิบ
อืม
โอ้ กินหนึ่งคำนี่สวดอภิธรรมจะคืนนี่
เจ็ดคุณ
โอ้โห
โอ้โหสวดเจ็ดขึ้นเจ้าภาพอยู่บ่เจ๊งกันบ่
สุดยอดเลยเลยวะหมูนี่ไส้หมูหมูชั้นดี
บ่ดีครับ
ไส้หมูที่สะอาด
สกปรก
โอ้ผักบุ้งนี่ก็ซื้อมาจากตลาดของแท้
จากกำข้อง
<laughs> ปลาหมึกนี่ก็บ่ข้างโดน
โดน
จากทะเล
บ่อยากคล้อง
ว่าร้านมึงขายดีนี่
เออว่าอันที่เด็กลูกค้ามากินนี่คือเสียบที่เขามาหลายนี่คือเสียบ
เด้ เฝ้าพระอินทร์ทุกคน
ฮะ
เฝ้าพระอินทร์ทุกคน
เผาพระอินทร์คือหยัง
ตาย
โอ้โห
โอ้โห
กลับบ้านไปน้ำลายฟูปากออก
อืม
ใส่ซ่าป่ะนี่
บ่ครับ
คือบ่ใส่
อย่ามันดีดครับ
<laughs>
อันนี้ร้านยังไงร้านยังไง
ร้านแสงสว่างครับ
อืม
แสงสว่างตั้งอยู่ไหน ตั้งอยู่ไหน
ตั้งอยู่ข้างศาลเจ้าปู่ครับ
อืม
มึงคิดนานมึงไม่ใช่ร้านมึง
ใช่ละมึงเจ้าของร้านจริงไหมเนี่ย
จริงครับ ตัวจริง
ขายดีปะ
มันก็ดีอยู่ มาแล้ว